Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. I, the rest. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it only. Call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. we ain't gonna lie, life's tough. Try to get by life's up. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die. for what do you got? ผมคุณเนบนะครับก็ในคลิปเนบเราจะมารีวิวรับพี่นินจา400อันนี้ตัว SE หรือพันผสมพี่นี่ SE พันผสมเหรอชุดสีแก้ทีใช่ไหมตัวเต็นด่านะ ABS นาะพี่ยี่สิบ ABS นะอันนี้ SE, ปีไหน, Standard, นะ ABS, นพี่ยี่สิบย <ABS, S 2> ี่ส<ป>ิบโกสกัยยี่สิบนะอะอาพี่มีอะไรบ้างอะไรไม่ต้องถามราคานะ ข้างหน้าโอ้สติกเกอร์นี้ไม่ต้องรู้ละเอาไปจากไหนทนะ่านเนาะไม่ไม่อยู่ข้างหน้าเลยข้างหน้าน,นี้อันนี้คืออะไรพี่ปีกเหรออันนี้กินเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องปีกหน้าไม่ใช่ทำอะไรบ้างพี่ไอเดนดาวพอดเหรอเท่เท่เอออันนี้ไม่ต้องถามราคาหาเองฮะไม่ต้องนี่แล้วมีแรมแอร์ด้วยดูดินะอ,อันนี้ซอโทนี่พลังงานเจยด้วยดนะูดิแล้วก็มีนี่ครับมีไอเดนี้ครับผมก็มีสายชิลด้วยครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะนะฮะ ปีเทสฮะนี่คาร์บอน RPM คาร์บอนนี้ก็ไปหาเอาเองนะฮะใช่ไหมครับอันนี้พี่ดีไงพี่คาร์บอนนี้ไม่ต้องใส่เนื้ออเลยไม่อยากใส่ไม่อยากใส่เนี่ยเดี๋ยวดูส่วนหน้านี่ก็ยางพี่ซุปเปอร์ขอซาดิพิลลี่นะฮะดูด,ดิเนี่ยพิลลี่นะของแท้พี่อันนี้หาเองฮนะใช่ไหมฮะโอเคอันนี้สนน่วนหน้าก็หมดแล้วนี่อันนี้ด้วยอันนี้ไม่เกี่ยวฮะอันนี้เป็นแพ้พาประกอบครับนะฮะ อืมุลกระจกด้วยอันนี้อันนี้ของอะไรพี่บูทโอ้ด้วยวีมอนเชียวเลยนะดูดิมีน็อตรวมน็อตด้วยใช่ไหมพี่รวมน็อตด้วยใช่ไหมไม่พี่ใช้น็อตเต็มแต่ไอ้ตัวกระจกอ๋อครับอันนี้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 ของยี่ห้ออะไรนะพี่ไอนนชิวเนลด์ชุหชดหน้าเนะี่ยชุดหน้าของนายโซ่ตึงนายโซ่ตึงอ๋อไม่ต้องถามาครับยงงอยากเอาเองฮะนี่ยมีลายคร์บอนล,ลายรังผึ้งด้วยฮะดูดิแล้วก็ดูส่วนข้างกครับอันนี้เบรกอะไรพี่ ไม่ต้องถามราคาไปหาเอาเองฮะนี่ปรับระดับได้ด้วยนะ S M S ฟรีนะฮะดูกี่บาทนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ประกับโดมิโน่ด้วยนะฮะหาเองครับไม่ต้องถามราคาหาเองครับไคุณไปหาเองครับคุณผมไม่ต้องให้คุณบอกครับนะฮะนี่ก็เป็นการสับวัสดี S T ใช่ไหมครับพี่อันนี้ถามเอาเองฮะดิสซิงนะก่อนดิสซิงนี่ปรับระดับได้กี่ระดับพี่สามสิบระดับนะโอ้สวยมากนะฮะเนี่ยไล่กาฟิมเมอรี่กับพลังงานจอยฮะอันนี้พูดไปแล้วนะเนี่ย R P M ครับวันนี้ โอ้สวยมากอันนี้แบบมีแอโร์ดูดอีกด้วยนะสวยมากนะอันนี้ก็หาเองอะราคาอันนี้เครื่องก็เพิ่งมาสุเห็นมาก็อืมก็ดูกันอีพีอก็เราขับดูดูอีทีฮะก็ยังขับไม่ได้นะไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเนาะคือไม่ได้เป็นไรใช่ไหมพี่คือไม่ไไม่โดนอะไรเลยไม่โดนอะไรเลยแต่อันนี้ก็สังเกตการไม่เฉยเนาะอันนี้ก็เกียร์โยงพี่อันนี้ว่าเบรกโยงเหรอ SUV Racing ฮะอันนี้หาเองนะลุมคาร์บอนด้วยนะดูดิเท่มาก กล้ามากกินมากเขาเฮ้ยใช่ราไ่ใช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 ่เนี่ยบรกบรกนี่มากพี่เสียงอิดอายุยากเลยอะสีนุ่มมากนะฮะเนี่ยก็เป็นท่อโคมีนะท่อนี้เหมือนของรถพี่เธิงเลยเนาะอันเดียวกันเลยเนาะเนี่ยท่อก็เดี๋ยวว่าจะฟังเสียงไม่รู้จะดูเล่นเปล่าเดี๋ยวก็บอกอีกทีนะโอเคนะครับก็อันนี้ก็เป็นกับกับหลังนะ RPM คาร์บอนนะฮะไม่ไม่ใช่ของมันไม่ใช่ของอารไม่ใช่ของอาร์พีเอ็มนะอันนี้ของอันนี้ น,น,น,นี่่ใจร้านอ้ยนี่ใจร้านนะอันนี้สัง่งเอาเองนะไม่รู้กีบก่บาทนะดูกอาเองนะเนี่ยก็เนี่ยไทสันกี่บาทเอ้ยไทสันอันนี้ซื้อ,อของเฟกี้นะแ a ช s i o n Style เนี่ยปรับระดับได้ใช่ไหมพี่เนี่ยก็หาเองนะฮะกี่บาทนะผมไม่กล้าบาทหมดเลยมีไฟแท้แต่งด้วยแล้วเปิดให้ดูหน่อยพี่นะมีมันนี่รวมในตัวเลยใช่ไหมพี่อโอเคเสร็จพี่เนี่ยสวยมาก ปเปรี í, ปร้ยงเลยพี่ไปรี้ยงเปรี้ยงอ้เนี่ยควาได้พี่โอเคครับพ่อมาครับเนี่ยก็ยางหลังก็เป็นอะไรพี่พิลลี่ใช่ไหมซูเปรอร์คอร์านะโอ้ยเซ็งไอติมบอลมาเลยนะดูดิโอ้โหดียางกับก้อนนุ่มๆมาโอ้อโหซูเปอร์คอร์าาอ้ยยางดำหมดเลยมือดำหมดเลยดูดิอันนี้ก็หาเองฮนะเดมบโล,โลูฮนะโอ้โหสวยมากอันนี้ก็จะเป็นสเตอร์สเตอร์เท่าไหร่พี่ของเร็เลโอของอาคีโออี๋ละ อันนี้ก็หาเองฮะของเดืมฮนะอันนี้ม a สติมนะฮะอันนี้กี่บบทไม่ดูฮะผมไปดูเองฮะไปดูเองฮะผมไม่การนะ์านะมมบ,บอกได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเกยองนะครับ RSV dressing <ressing> นะฮะอันนี้เกย์สนามเลยใช่ไหมใช่ไหมพี่โอ้สวยมากหาเองฮะราคานี้ะเครื่องก็โอ้ปึกมากเลยเนี่กกกยก็เนี้ยก็ก,ก,กลบกกกับข้างก็ไอพีเอ็มคาร์บอนก็เหมือนกับบันขวาเลยฮะก็ราคาเดียวกันเลยเนาะนะครับนะเป็นชุดเลยนะครับ เรามาดูเนี่ยก็มีอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นเอ่อฝาฝาถังน้ำมันมนะฮะอันนี้ก็ของอะไรพี่วูดนะฮะโอ้สวยมากนะครับอันนี้ก็ RPM คาร์บอนเนาะสวยมากสวยมากอันนี้ก็ไม่บอกนะนี่มูลก,กี่บาทนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคนี่ครับโอเคมีอะไรอีกเนาะมูลอะไรใช่ไหมพี่เน,นเนี่ยแล้วก็ จะเปิดดูใหม่นะโอ้ยคนโทรมาเฉยอันนี้ก็ขับไป5,400ักิโลแล้วนะ,ละโอเค1 2ึสองเ้ยหบ <12, 000. S 1> อหสองพันนะฮะอ๋ห่ 17, นะโอ้สวยมากเลยไปมุกจ็าทีละโอเคพี่เนี่ยก็เรื่อง้อก็มีสเลได้เกิดละพี่ฟังเสียงเลยไหมพี่ฟังเสียงเลยไหม เพื่อเขาติดเอาเสียงเล่นะ่ดี๋ยโดนด่าหรือเปล่าไม่ดูนะดูดินะฮะโอ้ สุดมากครับแบทจะหมดแล้วนะฮะโอเคครับพี่สุดแล้วเนาะโอเคนะครับหมดแล้วนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมที่จะกดไลค์นะครับกดซับสไครต์ให้ผมด้วยครับผมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกลังใจในการไอคิวต่อไปด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดกริ่งครับเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากช่องคูเนียบนะผมก็สักคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาก่องคลิปนี้ไปจึงใหม่ในคลิปหน้าของสคลิปนี้สวัสดีครับแล้วก็เดี๋ยวฝากฟีิตด้วยนะฮะไม่แน่ใจโอเคบ๊ายบายครับผมโย